สวัสดีครับร้านโหเฮงแทรคเตอร์ก็ได้ปิด L5018 นะครับผม วันนี้ปิด 3 รายการนะครับ เป็น L5018 ทั้งคู่นะครับผม วันนี้ขอบคุณไปทางจังหวัดศรีษะเกษนะครับ ที่เลือกใช้บริการสวยๆ ทางร้านโหเฮงแทรคเตอร์นะครับ เราก็ได้ขึ้นเทรลเลอร์ไว้เรียบร้อยนะครับ อีกชั่วโมงกว่าๆ นะครับ ถึงบ้านลูกค้านะครับผม ใครสนใจรถไถมือสองนะครับ โทรติดต่อสอบถามได้ที่ 0644576273 นะครับ ทางร้านเรามีรถหลายหลายรุ่นหลายราคาให้เลือกนะครับ สนใจรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับ สนใจกี่แรงนะครับ หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ โทรสอบถามได้นะครับ 0644576273 นะครับ สวัสดีครับ เราก็ได้มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ก็ อ๋อ วันนี้สิเอาโรตารี่ไปไสนี่ โรตารี่นี่
โรตารี่ไว้นี่ก่อนก็ได้ครับ
อ๋อ ผมสิแกะเอาเสือกมันนะ
ครับผม
ครับ ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ค้าบอกว่าทางเข้าบ้านยังไม่มีนะครับ โรตารี่ก็สวยๆ นะครับ ผมแกะก่อนเลย โรตารี่ก็สวยนะครับ รถก็สวยครับ สวัสดีครับ ก็ หากใครสนใจก็โทรนะครับ 0644576273 นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ